สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับวันสบายๆ ก่อนนอน กับกิฟนะคะ วันนี้เนี่ยก่อนนอนเนี่ยมีใครที่เครียดแล้วนอนไม่หลับบ้างไหม มีใครที่รู้สึกว่าตัดอะไรก็แล้วแต่ที่มันออกจากหัวไปไม่ได้ แล้วก็นอนไม่หลับ มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหม แล้วคุณสังเกตไหมว่า หรือคุณเคยมีคำถามไหมว่า คนที่เขา ทำธุรกิจหรือว่าเขาทำอะไรหลายๆอย่างมากมายในชีวิตที่ดูตารางมันยุ่งมาก หรือว่าดูเรื่องราวที่มันน่าจะเครียดมาก หรือคนที่กำลังทำธุรกิจใหญ่ๆ แล้วมีปัญหาใหญ่ๆเนี่ย เขานอนยังไง เขามีความวิธีกำจัดความเครียดแบบไหน แล้วถ้าความเครียดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องอยู่กับเราไปตลอด แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับมันแบบไหน ให้มันเป็นแนวแบบมือโปรที่เขาทำกัน คือกิฟเนี่ย ในทุกๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีภาวะความเครียด หรือว่าเราจัดการกับมันไม่ได้ในบางส่วนเนี่ย กิฟก็จะเลือกในส่วนตัวของกิฟก่อน คือกิฟก็จะเลือกทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข หรือว่าเล่นกีฬาอะไรที่มีความสุขอย่างเมื่อเช้ากิฟไปว่ายน้ำ รู้คิดรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยไปว่ายน้ำเนี่ยมันทำให้ณวันที่ณตอนที่เราเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำมันเย็นใช่ไหม แล้วพอเราอยู่ในน้ำเนี่ยสิ่งรบกวนข้างนอกมันจะเข้ามาหาเราไม่ได้ นั่นมันหมายถึงว่าเราเอาโทรศัพท์เราเข้าไปในลงไปในสระน้ำไม่ได้ มันอาจจะมีหูฟังบางอย่างบางตัวที่คุณสามารถที่จะใช้ได้ แต่ว่าคิดรู้สึกว่า เราควรจะอยู่มันเป็นเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วในวันที่เราได้อยู่กับตัวเองเนี่ย ในวันที่มันไม่มีสิ่งอะไรมารบกวน ในวันที่เราไม่สามารถเอามือถือเนี่ยมากดดูอะไรต่างๆได้ มันทำให้เราอะได้อยู่กับตัวเอง แล้วพอเราได้อยู่กับตัวเอง แล้วเราได้กรองทุกครั้งพอได้ว่ายน้ำไป เราได้กรองว่าทั้งหมดที่มันอยู่ในหัวเราอะมันคืออะไรบ้าง แล้วเราก็ลองมาถามตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยประมาณ 20-30 นาทีที่อยู่ในน้ำเนี่ย กิ๊บถามตัวเองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เราเครียดไปเนี่ย แล้ว ทำไมเราถึงเครียด เราเครียดเรื่องอะไร สมมติว่าวันนี้เราเครียดเรื่องธุรกิจ หรือว่าเราเครียดเรื่องพนักงาน หรือว่าเราเครียดเรื่องลูกค้า หรือว่าเราเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นภาวะความเครียดของเรา สุดท้ายแล้วอ่ะ กิฟชอบอันนึงมากเลยของ Alex Hormozi ที่เขาพูดบอกว่า คุณจะเครียดไปทำไมอ่ะ ในเมื่อวันสุดท้ายในชีวิตของเราอ่ะ เราก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่ดี เราเครียดไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นน่ะ เรามาหาทางอยู่กับมันให้มีความสุขดีกว่า มันก็เลยเป็นจุดที่กิฟรู้สึกว่า เฮ้ย มันจริงนะ แล้วกิฟก็มั่นใจว่า กิฟก็เคยได้ยินเรื่องนี้มา แต่พอเราได้ยินคนที่เขา เจอปัญหาที่สมมติเรามีปัญหา เรื่องนี้ และเราเจอคนที่มีปัญหาเรื่องเดียวกับเรา และเป็นปัญหาที่หนักกว่าเราเป็นร้อยเท่า แล้วเขาพูดแบบนี้ได้ แสดงว่า เออมัน เราก็น่าจะลองหา เราน่าจะลองทำความรู้จักเขาหน่อยดีไหมว่าเขาคนเนี้ยมีวิธีเขามีความคิดหรือว่าวิธีการจัดการความเครียดยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้กิฟก็สรุปมาให้ทุกคนแล้วนะ ว่า อย่าง ที่กิฟได้เรียนรู้จาก Alex Hormozi เนี่ยวิธีการจัดการความเครียดของเขาเนี่ยเขาทำยังไง ในวันที่เขา ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ สมมติเขาคือตอนที่เขาเริ่มต้นในทำธุรกิจเนี่ยค่ะ เขาล้มหลายครั้งมาก เขา ทำธุรกิจ แล้วมีปัญหากับ partner เขาก็ลงมาอยู่ที่จุดเดิม เขาทำธุรกิจแล้วมันไม่ work เงินที่เขาทำได้มา มันก็หายไป เขาก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิม หรือว่าวันพอเขาผ่านมันไปได้แล้ว แล้วเขาต้องเจอกับปัญหาใหม่ๆ มันทำให้เขารู้สึกว่า ทุกวันของเขาเนี่ย เขาต้องตื่นมาแล้วก็หาเงินเพื่อที่จะแค่แบบใช้หนี้เท่านั้น แล้วเขาคนนั้นเนี่ยผ่านมาได้ยังไงณวันนั้น จนกระทั่งวันนี้ที่เขามายืนอยู่ณปัจจุบันที่เราได้เห็นกัน มันคือบุคลิกภาพ คือภายในเวลาเรามองเขาเราก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาเหมือนเขาเข้าใจเขา get มากกับ เขาเข้าใจทุกอย่างได้อย่างชัดเจนมากกิ๊บก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ย ทัศนคติของเขากับความเครียดมันคืออะไร เขาบอกว่าในวันที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหน อันนี้คือข้อแรกที่เขาเนี่ยพูดกับตัวเอง นั่นก็คือยอมรับว่าความเจ็บปวด มันคือราคาที่ต้องจ่าย หรือว่าเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า expect pain is the price the pain is the price คือเขาบอกว่าความเจ็บปวดมันคือราคาที่ต้องจ่าย มันยังไง ความเจ็บปวดคือราคาที่ต้องจ่าย เขาบอกว่าความเครียดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรามาผิดทาง แต่มันแปลว่าคุณเนี่ยกำลังอยู่ในเกม อย่าหวังให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่ทำตัวเองให้แกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขา Alex เขามองในเรื่องนี้เขามองว่าการที่เขาเข้ามายืนอยู่จุดนี้การที่เขาเข้ามาในวงการธุรกิจ การที่เขาได้เจออะไรแบบนี้ ความเจ็บปวดที่เขามี ความล้มเหลวที่เขามี มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของเกม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ใช้อารมณ์กับมัน เขาเข้าใจมัน และเขาผ่านเกมนี้ไปได้ เขาก็จะพาตัวเองไปอยู่ในด่านต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าคนที่เขาก็บอกคนที่ตามหลังเขามาเขาบอกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าสิ่งที่คุณเจอมันเป็นแบบนี้ มันคือความเครียดแบบนี้ มันคือการนอนไม่หลับแบบนี้ มันคือปัญหาเรื่องเงินแบบนี้ มันคือปัญหาเรื่องทีมงานแบบนี้ มันคือปัญหาเรื่อง หุ้นส่วนแบบนี้ คือไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกเลยว่าอันนั้นน่ะมันแค่เป็นส่วนของคนที่ถ้าเกิดคุณอยู่ในส่วนนี้มันคือแสดงว่าคุณเนี่ยอยู่ในขั้นแรก อันนี้เป็นเกมด่านแรกที่คุณต้องเจอ เพราะฉะนั้นคุณแค่ต้องเข้าใจมัน เพราะถ้าเกิดคุณเข้าใจมันในเกมด่านแรกแล้วเนี่ย คุณจะพาตัวเองไปเกมด่านที่2 เกมด่านที่2นั้นเนี่ย คุณจะไม่เจอเรื่องแบบแรกทั้งหมด แต่คุณจะไปเจอในบททดสอบต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกม ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าไม่ว่าปัญหาอะไรที่เราจะเกิดมันเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้วงวงจรของความสัมพันธ์ใดๆที่คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันยาก มันเจ็บปวดหรืออะไร มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทางเดินที่คุณจะต้องเดิน หรือว่าในวันนี้ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจแล้วคุณรู้สึกว่าคุณออกจากปัญหาอะไรไม่ได้ ถ้าเราทำตัวเองให้เข้าใจในแบบนั้นได้ว่า อ้าว มันแสดงว่าเราลองดูซิว่า สิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันคืออะไร มันคือปัญหาความเครียดในเรื่องไหน อะไรที่ทำให้เรานอนไม่หลับ หนึ่ง มันเป็น หรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินบุฟเฟ่ตอนดึก แล้วร่างกายมันอาจจะรู้สึกว่ามันกำลังทำงานหนัก มันเลยนอนไม่หลับ หรือเราอาจจะทานน้ำเยอะไป มันเลยทำให้เราต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อย เราเลยนอนไม่หลับ หรือไอ้ที่เรานอนไม่หลับ เพราะมันมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้อยู่บนหัวเราเยอะแยะไปหมดเลย มันเลยทำให้เรานอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าปัญหาการนอนไม่หลับของเราเนี่ยมันคืออะไร เราจดมาไว้ แล้วเราก็ลองไปดูซิว่า ถ้าเกิดปัญหาในข้อนั้นเนี่ย มันคือสิ่งที่มันอยู่ในหัวของคุณ คือความเครียดจริงๆ ว่าคุณเครียดเรื่องเงินไม่พอ คุณเครียดเรื่องธุรกิจของคุณไม่ดี คือคุณก็ต้องจดมาได้ว่าวันนี้คุณเครียดเรื่องนี้ แล้วคุณก็ลองไปหาดูว่าใครเนี่ยที่เขาเจอความเครียดแบบคุณ นักธุรกิจท่านไหน หรือว่าคนทำธุรกิจแบบไหนที่เขาเจอปัญหาแบบคุณแล้วเขาออกมาได้ แล้วเขามองความเครียดแบบนี้เป็นยังไง อย่างยกตัวอย่างอย่าง Alex คราวเนี่ยเขาก็บอกว่าวิธีสิ่งที่คุณเจอในวันนี้มันเป็นด่านแรกของเกม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะออกจากมันได้ คุณต้องเอาตัวเองมาด่านที่2ให้ได้ เพราะมันจะสนุกกว่า มันจะท้าทายกว่า คุณจะเจอกับปัญหาใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกเราก็คือ เข้าใจมัน เข้าใจความเครียด แล้วก็โฟกัสแค่เป้าหมาย โฟกัสแค่ความสำเร็จ ความโฟกัสแค่ผลลัพธ์ ถ้าเกิดคุณออกมาได้แล้ว คุณจะเป็นยังไง เพื่อที่ตัวคุณน่ะจะได้ผ่านด่านที่2ต่อไป อันนี้คือข้อแรกที่กิฟสรุปมาได้นะ ข้อ2นะคะ ให้โฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ อันนี้เนี่ยกิฟเคยพูดแล้วนะในไลฟ์ก่อนหน้านี้คือโฟกัสในสิ่งที่เรา control ได้เท่านั้น เขาบอกว่า เขาเนี่ยควบคุมยอดขายไม่ได้ แต่เขาควบคุมสิ่งที่เขาลงมือทำได้ ฟังดูอีกครั้งนะคะ เขาบอกว่าเขาควบคุมยอดขายไม่ได้ แต่เขาควบคุมสิ่งที่เขาลงมือทำได้ เช่นอะไร เขาบอกณวันกิฟรู้เลยว่าสิ่งคือกิฟอะฟังหลายคลิปของเขามากแล้วสิ่งที่เขากำลังพูดถึงกิฟมั่นใจว่ามันเป็นแบบนี้คือเขาอะอยู่ในช่วงหนึ่งของเขาเนี่ยเหมือนอยู่ในขั้นที่3ของเขาอะที่เขาหาเงินได้เยอะมากแต่เงินที่เขาหาได้เนี่ยคือเขาต้องทันทีที่เขาหามาได้คือ เขาต้องจ่ายออกไป แล้วเขาก็บอกว่า ในมันมีปัญหาอะไร บางอย่างกับการ process เงินของเขาคือเราเอาตรงเราทิ้งตรงนี้เอาไว้อย่าไปลง detail ตรงนี้แต่สิ่งที่กิฟอยากจะบอกคือ มันมีคือเขามีปัญหาการเงินของเขา แต่เขาบอกว่าปัญหาการเงินที่เขาควบคุมไม่ได้ มันคือ ณตอนนั้นเขามีปัญหากับ processor ของเขาหรือคนที่เป็นคน เหมือนธนาคารหรืออะไรสักอย่างที่เขามีปัญหาด้วยแต่เขาบอกอันนั้นน่ะเขาควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาควบคุมได้คือ1เขาโทรหาลูกค้าได้มือถืออยู่ในมือเขาเขาควบคุมได้ เขาโทรหาลูกค้าได้มันแปลว่า เขาสามารถที่จะเสนองานขายลูกค้าได้ และนั่นมันหมายถึงว่าเขาปิดการขายได้เขาหาเงินได้ใหม่ๆมาใหม่ๆทุกวันเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เขาควบคุมไม่ได้เขาก็จะปล่อยมันไว้แต่สิ่งที่เขาโฟกัสคือเขารู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ด่านหนึ่งที่เขาต้องผ่านไปได้ถ้าเกิดเขาผ่านมันไปได้เขาก็จะไม่เจอปัญหานี้อีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Alex เขาโฟกัสคือ โฟกัสในสิ่งที่เขา control ได้คือยอดขายทำยังไงให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นทำยังไงคือโทรหาลูกค้าเพื่อให้เราปิด job ได้ง่ายเราปิด job ได้เร็วขึ้นเราปิดยอดขายให้ได้มากขึ้นเขาบอกว่าเงินเนี่ย มันตอนนั้นยอดขายอะมันทำให้เขาเนี่ยออกจากปัญหาได้เขารู้แค่นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้เขาโฟกัสแค่เขาจะต้องปิดยอดขายให้ได้เยอะๆแต่เขาไม่ได้ไปโฟกัสว่าทำไมธนาคารถึงไม่สามารถที่จะ process เงินให้เขาได้เขาบอกอันนั้นเขา control ไม่ได้เขาก็เลยไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นแต่สิ่งที่เขา control ได้คือเขา control ยอดขายได้เพราะเขารู้ถ้าเกิดเขาโทรศัพท์ไปหาลูกค้า40คนสมมุติเขาจะปิดยอดขายได้1ยอดขาย1ยอดขายนี้ทำเงินให้เขาได้ 200,000 บาท เขาก็รู้ว่าถ้าเกิดเขาโทร ยกโทรศัพท์โทรหาลูกค้า80คนนั่นมันหมายถึงว่าเขาจะปิดยอดขายได้ 400,000 บาทเขาบอกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาเนี่ย control ได้ แต่ทิ้งสิ่งที่ control ไม่ได้เอาไว้ก่อนแล้วโฟกัสเท่านั้นกับสิ่งที่เขา control ได้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสแบบนี้ตลอดไปเนี่ยคุณก็จะผ่านเกมด่านนี้ไปได้แล้วคุณก็จะเอาตัวเองไปอยู่ในด่านต่อไปอันนี้คือข้อ2นะคะโฟกัสในสิ่งที่คุณ control ได้ ข้อ3คือ การลงมือทำ ช่วย คือทำการที่เราลงมือทำเนี่ยมันช่วยให้ความวิตกกังวลของเราเนี่ยมันหายไป เขาบอกมาว่าคิดมากไปเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหา แต่การลงมือทำแก้ปัญหาได้ พูดอีกครั้งนะคะ คิดมากไป มันไม่ได้แก้ปัญหา แต่การลงมือทำ แก้ปัญหาได้ เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆทันทีอย่าติดกับ ดักจากการวางแผน การกระทำสำคัญกว่าความรู้เขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะรู้อะไรไม่ว่าคุณจะรู้อะไรเยอะมากมายแค่ไหนก็ตามมันไม่ได้ ทำ มันไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมากเลยกับการที่คุณได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เขาบอกว่าถ้าสำหรับคนเริ่มธุรกิจใหม่เลยหรือว่าคนที่ยังทำเงินไม่ได้ปีละถึง100 ล้าน เขาบอกว่า อยากให้4ชั่วโมงของเราเนี่ยโฟกัสในการที่ทำให้คนรู้จักแบรนด์เราทำให้โฟกัสให้คนรู้จักสินค้าเรา อย่าไปโฟกัสว่า ฉันจะทำยังไงให้ฉันจะต้องไปเรียนตรงนี้เพิ่มเท่านี้4ชั่วโมงในการเรียนตรงนี้เพิ่ม4ชั่วโมงในการเรียนตรงนั้นเพิ่มหรือว่าการหาข้อมูลใหม่ๆแต่สุดท้ายในวันของทั้งวันของคุณคุณไม่ได้ทำอะไรเลยเขาบอกว่าอย่าทำแบบนั้น ไม่ใช่ว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่าเวลาของคุณ4ชั่วโมงในแต่ละวันคุณควรที่จะคิดว่า ไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะคะคุณควรจะทำอะไรสักอย่างคุณควรจะทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้คนเนี่ยรู้จักคุณเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนรู้จักเรามันมักจะมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าวันนี้คุณใช้เวลาในการที่จะแค่หาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ไม่เลือกที่จะทำอะไรเพื่อให้คนเข้ามาหาเราเลยสุดท้ายผลลัพธ์มันก็เป็นเหมือนเดิมคือยอดขายของคุณก็ไม่เพิ่มขึ้นเพราะความรู้ที่มันไม่ได้ใช้ มันก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์เพราะคุณไม่ได้ใช้มันคุณรู้แต่คุณไม่ได้ใช้แต่ถ้าคุณนำความรู้ของคุณที่มีมาใช้ประโยชน์ได้ในวันนี้มันก็จะเกิดเป็นผลลัพธ์ที่คุณต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นลองเอาไปใช้ดูนะคะข้อ4ที่เขาบอกคือควบคุมสิ่งแวดล้อมของตัวเอง ตัดสิ่งรบกวนออกจากชีวิต ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าที่เราพูดมาทั้งหมด4ข้อนี้กิฟได้พูดมาหมดแล้วในไลฟ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบว่ากิฟแชร์ให้ฟังว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่คนคนนี้เขาคิด แล้วเราคิดอยากให้ทุกคนที่ตามเพจกิฟอะลองฟังดูเรื่อยๆว่าอะไรที่คุณฟังแล้วมันเหมือนคนนี้พูดเหมือนกัน คนแรกพูดเหมือนกัน คนที่2พูดเหมือนกัน คนที่3พูดเหมือนกัน คนที่4พูดเหมือนกัน แล้ว4คนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะผ่านปัญหาตรงนี้มาได้จริงๆ มันอาจจะไม่จำเป็นว่าเขาต้องรวยล้นฟ้าหรือว่าเขาต้องมีประสบความสำเร็จทางด้านการเงินอะไรมากมาย แต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยเรารู้ว่าคนเหล่านี้เขาผ่านปัญหาอะไรที่เรากำลังมี แล้วเขาผ่านมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ แล้วเขาพูดเหมือนกันคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่ดีที่จะบอกเราว่า ลองทำดูไหม อะไรที่มันเราทำได้เลยก็ลองทำดู แล้วกิ๊บก็เชื่อว่าไอ้ 3-4 ข้อแรกเนี่ยที่กิ๊บพูดมาเนี่ยมันไม่ยากเกินไปที่คุณจะทำได้เลยในวันนี้ ถ้าเกิดคุณไม่อยากนอนเครียดแบบนี้อีกต่อไป ข้อ4เขาบอกว่าให้ตัดเสียงรบกวนออกจากชีวิต ไม่ดูทีวี ไม่เสพโซเชียลอย่างไร้เป้าหมาย เขาบอกว่าเรียน ขาย แล้วก็ให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราขายเนี่ยเราทำคุณค่าให้กับคนซื้อได้จริงๆ เขาบอกว่าหลายคนบอกว่า อันนี้มันอาจจะยังไม่เกี่ยว เดี๋ยวพูดแบบนี้ดีกว่า เขาบอกว่าในช่วงในวันแรกๆของเขา ในช่วงแรกๆในการทำธุรกิจของเขาเนี่ย เขาเนี่ยมียอดเดือน เขามีเงินเข้ามาในกระเป๋าประมาณ 20,000 เหรียญ ก็ประมาณ 700,000 กว่าบาท อันนี้เป็นเงินที่เขามีเก็บอยู่ในกระเป๋า แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยยังคงนอนอยู่ในยิมของเขา เอาหมอนกับผ้าห่มเนี่ยไปนอนในยิมของเขา เพราะเขาไม่อยากจ่ายค่าเช่าสองที่ เขาบอกเขาโฟกัสมากกับการที่เขาได้เงินมา เขาจะเก็บเงินไว้ แล้วเขาจะเอากลับไปใส่ในธุรกิจของเขา เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา reinvest หรือว่า ให้เงินเหล่านั้นน่ะมันกลับไปเลี้ยงธุรกิจของเขาต่อไปเนี่ย มันจะทำให้ธุรกิจเขาเติบโต แต่การที่เขานำเงินธุรกิจของเขาที่ผลลัพธ์ที่มันได้ไปใช้อะไรที่ฟุ่มเฟือย ไปใช้ชีวิตที่หรูหรา แต่ว่าธุรกิจของเขายังคงที่ยังอยู่ในช่วงของการเติบโต เขาบอกว่าอันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ทางที่เขาอยากจะเดิน เพราะฉะนั้นน่ะเขาเลือกทางที่เขาเดินแล้ว คือ เขาจะโฟกัสที่ธุรกิจของเขา ณ ช่วงนั้นน่ะในชีวิตของเขาคือเขาเนี่ย นอนอยู่ในยิมของเขา แล้วจนกระทั่งมี member บางคนมาเดินมาหาเขาว่านี่เธอนอนในยิมเหรอ คนแรกผ่านไปเขาก็ไม่ได้สนใจ พอคนที่สองเริ่มทักเขารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาทำไม่ได้ละ เขาก็เลยไปเช่า ห้องอยู่กับ roommate เขาบอกว่าไม่ใช่ housemate นะ ไม่ใช่คือบ้านเช่าหลังนึงแล้วแบ่งห้องกันอยู่คนละห้องไม่ใช่นะ เขาบอก roommate คือการแชร์ห้องนั่นเอง คือเขาบอกว่า เขาต้องแชร์ห้องกับคนคนหนึ่ง ในบ้านนั้นมีคนอยู่ประมาณน่าจะ7คนมั้งคะ และแต่ละคนมีน้องหมาที่ตัวใหญ่มาก เขาบอกว่าในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาอยากอยู่เลย แต่ว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาก็คิดอีกแบบ เขาก็คิดอยู่เหมือนเดิมว่า อันเนี้ยมันคือ1เกม ที่เขากำลังจะที่เขาเล่นอยู่ และเขาจะต้องผ่านด่านตรงนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นเขากลับมาโฟกัสตัวเองว่าฉันอยู่ตรงนี้เพราะอะไร อ๋อ ฉันอยู่ตรงนี้แค่ชั่วคราว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ธุรกิจฉันเติบโตไปได้เท่านี้ ฉันก็จะออกแบบตรงนี้ ออกจากตรงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันคือสิ่งที่อยู่กับเราชั่วคราว ไม่เห็นจำเป็นต้องไปยึดติดกับมัน เรียนรู้กับมันไป อยู่กับมันให้ได้ เรียนรู้กับมันได้ มันให้ได้ ถ้าวันนี้เราผ่านไปได้ วันหน้าเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกกับตัวเอง แล้วเขาบอกเขาไม่ให้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้มารบกวนสภาพจิตใจเขาได้ เพราะสิ่งที่เขามีคือการโฟกัสที่เป้าหมายของเขา คือธุรกิจของเขาจะต้องประสบความสำเร็จ อันนี้คือสิ่งที่ Alex พูดในข้อที่4 ดีไหมทุกคน คิดว่ามันเจ๋งมากเลยนะ คือแบบ มันทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าบางทีเราก็ คือคน สิ่งที่กิ๊ฟสังเกตอย่างนึง กับคนที่ เขาประสบความสำเร็จมากๆเนี่ย มันคือเขาโฟกัสมากๆ การโฟกัสของเขาเนี่ยมันเข้มข้นมาก บางทีเราให้อารมณ์ของเรา เราให้บางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่รอบตัวเราอ่ะ มันมาทำลายอารมณ์ของเรามากเกินไป มันมาทำลายจิตใจของเรามากเกินไป มันมีอิทธิพลต่อจิตใจของเรามากเกินไป เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกกันตลอดว่า การเดินทางสายเนี้ย เราใช้อารมณ์ไม่ได้ เราให้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้มารบกวนสภาพจิตใจเราไม่ได้ เพราะว่าเกมที่เราต้องเดินเนี่ย มันต้องใช้พลังของการโฟกัสให้มากๆ ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตแบบคนจน แต่คิดแบบคนรวย ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ใช้ชีวิตแบบคนจน แต่คิดแบบคนรวย เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยู่ได้โดยไม่ต้องมีอะไร คุณจะไม่มีวันพัง โห อันนี้ดีมากเลยอะ เขาบอกว่าให้ลดค่าใช้จ่ายตัวเองให้ต่ำที่สุด ไม่สร้างหนี้ใหม่ เอาเงินกลับไปลงทุนในธุรกิจ อันนี้เนี่ยกิฟได้พูดไปแล้วในข้อ4 ขอ recap นิดนึงคือ ในวันที่เขาเนี่ยมีเงินในกระเป๋าต่อเดือน เดือนละ 700,000 บาท เป็นรายได้ที่เขาได้จากการลงทุนของเขา เขายังคงอยู่กับรูเมท เขายังคงไม่มีใครรู้เลยว่าเขามีเงินขนาดนี้ แต่เขาทำไมเขาต้องใช้ชีวิต เขาบอกว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่อยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอะไรแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่เขากำลังสร้างมันยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่เขากำลังสร้างมันคือธุรกิจที่มันจะอยู่กับเขาไปถาวร เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเขาอยู่แบบนี้ได้ ต่อไปเขาไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ถึงแม้ว่าธุรกิจมันจะกลับมาสู่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับอะไรไง ในวันที่เขาบอกว่าในวันที่ธุรกิจเขาลงมาใหม่ เขาบอกว่าเขาอะจะไม่กลับไปเริ่มที่ศูนย์แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เขามีคืออะไร ประสบการณ์ เขาผ่านเรื่องตรงนี้มาไม่รู้กี่รอบแล้ว อย่างมากก็แค่บิวใหม่ แต่สิ่งที่เขามีมากกว่าเดิมคืออะไร มันคือประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเลยว่า เวลาที่คุณล้มเนี่ย คุณไม่ได้กลับไปอยู่ศูนย์เหมือนเดิมนะ เพราะว่าการเริ่มต้นศูนย์เนี่ย มันทำได้แค่ครั้งเดียว คือครั้งที่คุณยังไม่ได้เริ่ม ในวันที่คุณเริ่มธุรกิจ ในวันที่คุณเริ่มจริงๆ อันนั้นน่ะ คุณเริ่มจากศูนย์ แต่วันที่คุณเริ่มธุรกิจไปแล้ว 3 ปี 5 ปี 10 ปี แล้วคุณธุรกิจของคุณมันอาจจะมีปัญหา หรือคุณต้องมันพัง แล้วคุณต้องเอาตัวเองกลับมาล้มอยู่ในจุดใหม่ จุดเดิมเนี่ย จุดเดิมที่คุณอยู่อะ Alex เขาบอกว่าคุณไม่ได้อยู่จุดเดิมนะ เพราะว่าวันนี้จุดที่คุณอยู่เนี่ย คุณมีประสบการณ์ คุณมีประสบการณ์ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่า คุณจะเลือกให้ประสบการณ์เหล่านี้มันสอนคุณยังไง เพื่อวันที่คุณเดินไป คุณวันที่คุณพร้อมจะเดินกลับ วันที่คุณพร้อมจะกลับมาเนี่ย คุณจะกลับมาได้ไกลกว่าเดิม อยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม อันนี้คือคีย์ ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือสกิปสรุปมาให้แบบ คิดว่ามันต้องช่วยคุณได้มาก ถ้าคุณชอบใครมันช่วยใครได้ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ หรือว่าไลน์มาหน่อย หรือแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน อันข้อที่6 เขาบอกว่าให้เขียนความเครียดออกมา ความเครียดคือปัญหาที่ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราบอกเราเครียด เรานอนไม่หลับ คุณเครียดเพราะอะไร อันนี้เราพูดกันแล้วเนาะ อันนี้คือกิ๊บพูดตั้งแต่ตอนต้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองจริงๆว่า จริงๆแล้วปัญหาที่เราเครียดอะมันคืออะไร เรานอนไม่หลับ เราเครียดอะไรมัน หรือว่ามันคือแค่อารมณ์ และทำไมเราถึงมีอารมณ์ของความเครียดได้ คือถ้าเรารู้ว่าปัญหามันคืออะไร เราก็แก้ให้ถูกจุดถูกไหม เพราะฉะนั้น ลองถามตัวเองว่าวันนี้ปัญหาที่คุณเจอมันคืออะไร ความเครียดของคุณมันคืออะไร ต่อมานะคะ ตัดทางไม่มีทางกลับหลัง แต่มีทาง มีแต่ไปข้างหน้าเท่านั้น เขาบอกว่า ในสำหรับเขาเนี่ย มันไม่มีคำว่าลอง แต่เขาต้องทำให้ได้ มันไม่มีทางที่เขาจะเดินกลับหลัง ในวันที่เขาตัดสินใจว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำ เขาจะไปให้สุดทาง และถ้ามันไม่สำเร็จ เขาก็จะพยายามทำให้มันสำเร็จให้ได้ เพราะว่าทำแบบเขาเนี่ย เขาจะไม่มีวันกลับมาชั่งใจ โอ้ ฉันจะทำดีไม่ทำดี ทำดีไม่ทำดี สิ่งที่ Alex บอกคือ ไปให้สุด ไปให้สุด อย่าหันกลับมามองข้างหลัง เขาบอกว่าให้ตัดสินใจลงมือทำ แต่ไม่ถอย อย่าลืมนะคะว่าเขาบอกว่าทุกคนน่ะ เขาบอกว่า you sucks คือเขาบอกว่าเรา คือถ้าเราห่วยอะ มันก็แค่การเริ่มต้น มันก็แค่จุดเริ่มต้น มันเป็นเรื่องปกติแล้วที่เราอาจจะไม่ได้ perfect ตั้งแต่วันแรก ถูกไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยแหละ มันคือสิ่งที่คุณเนี่ย จะต้องจ่าย อันเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณจะต้องแลกมาเพื่อความสำเร็จในอนาคตของคุณ เป็นไง วันนี้ดีไหมคะ วันนี้ไลฟ์นี้ดีไหม ใครนอนไม่หลับคิดว่าไลฟ์เนี้ยมันจะช่วยคุณได้ เยอะมาก แล้วกิ๊บอยากจะ บอกคุณว่า ในวันที่กิ๊บโตขึ้นมาเรื่อยๆ ในวันที่กิ๊บได้มีประสบการณ์เยอะขึ้นมากๆเรื่อยๆ มันทำให้กิ๊บได้เรียนรู้กับตัวเองในทุกๆวัน แล้วกิ๊บก็รู้เลยว่าในวันนี้สิ่งที่เราเครียดเนี่ยมันคือแค่สิ่งที่ชั่วคราวเท่านั้น การที่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่มันจะผ่านไปยังไง มันจะผ่านไปแบบเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราผ่านมาได้แล้วเราโคตรภูมิใจเลยว่ะ หรือว่าเราเลือกที่จะหนีปัญหาหรือเราจะอยู่ความเครียดกับมันนานๆ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดคุณลองมองความเครียดในแบบที่ Alex เขามอง หรือในแบบที่กิ๊บแชร์ให้คุณฟังในหลายๆไลฟ์เนี่ย คิดว่าคุณจะเข้าใจ ชีวิตมากขึ้น มันคือการที่เราเข้าใจตัวเอง คือทั้งหมดเนี้ย คิดว่ามันคือการที่เราเข้าใจตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังเป็นอะไร เรากำลังทำอะไร เรากำลังอยู่กับอะไร ในวันนี้ที่สมมุติธุรกิจเราดีมากคือเราดีมากๆ และเราหลงระเริงไปกับความสำเร็จของเรา เราอาจจะเราคิดว่าเราต้องอยู่ได้ เพราะเราต้องมีอันนี้ อันนี้ อันนี้ แต่ Alex เขาบอกว่าการที่เราไม่ยึดติดกับอะไรเลยอ่ะ มันทำให้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ในวันที่เราตกลงมา มันก็ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลย เพราะคุณไม่ได้ยึดติดกับอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการที่เราต้องรู้จักตัวเอง การที่เราต้องเข้าใจตัวเอง การที่เราต้องไม่ให้สิ่งแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มาทำให้เราไม่รู้จักตัวเอง เพราะฉะนั้นลองฟังหัวใจตัวเองดูดีๆค่ะ แล้วก็ลองดูว่าวันนี้คุณเครียดอะไร แล้วก็จดมานะ แล้วก็ถ้าเกิดใครกำลังมีปัญหาความเครียดเรื่องของธุรกิจใดๆ คิดว่ามันง่ายมากในการที่เราเนี่ยจะเข้าใจว่า ธุรกิจมันคืออะไร วิธีการเข้าใจกับธุรกิจมันเป็นยังไง กิฟมีมินิคอร์สสูตรลับสร้างล้านที่กิฟเตรียมไว้ให้กับคุณเลย ถ้าเกิดวันนี้คุณยังเป็นมือใหม่ในธุรกิจ แล้วคุณอยากเข้าใจธุรกิจแบบง่ายๆ แบบนี้ที่กิฟอธิบายให้คุณฟังในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์มันคืออะไร การทำ marketing ทำยังไง ยอดขายทำยังไง สร้างทีมงานทำยังไง การขยายยอดขายแบบที่คุณไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจใหม่ แล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นจากธุรกิจที่คุณมีมันทำยังไง กิฟรวบรวมทั้งหมดนี้ไว้ในมินิคอร์สสูตรลับสร้างล้าน ถ้าเกิดใครสนใจ add ไลน์มาได้นะคะ ที่ @Pattygift แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังอยู่ในความเครียดหรือว่าอยากที่จะ มีข้อมูลดีๆ ในการที่ทำให้คุณเนี่ย หลุดจากความเครียดได้ กิฟมีคอร์ส 28 Day Challenge ที่มันดีมากๆเลย ถ้าเกิดใครสนใจทักมาได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทักไลน์มาที่ @Pattygift เนี่ย มันจะมีตัวไอคอนขึ้นให้คุณเลือกอยู่แล้วว่า วันนี้คุณสนใจอะไร แล้วก็กดคลิกมาได้ค่ะ แล้วก็ หวังว่าเราจะเจอกันใหม่ใน ไลฟ์หน้านะคะ กิ๊บหวังว่าไลฟ์นี้มันจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย อยากให้คุณเข้าใจ กับความรู้สึกตัวเอง เราเจอกันใหม่